สวัสดีค่ะทุกคนตอนนี้อยู่กับ Save saavee นะคะ ตอนนี้เซฟก็มาอยู่ที่ทะเลบางแสนนะคะ นี่ แต่ก็แปลกๆนิดนึงใช่ไหมตรงชุดขัดแย้งมาก แต่นี่เราจะไปตรงนี้ เห็นหรือเปล่าเห็นหรือเปล่า เห็นหรือเปล่ามันจะเป็นร้านสไตล์ญี่ปุ่นเราก็เลยแต่งตัวมาให้มันดูแบบอ้า มันก็ดูไม่ค่อยเข้ากับทะเลแต่มันเข้ากับร้านเขาแล้วก็โอเคอยู่เนาะวันนี้ก็เป็น one day trip สั้นๆของแต่ที่บางแสนนะคะ จะเป็นยังไงก็ไปดูกัน
สำหรับที่แรกในวันนี้นะคะ เราก็อยู่กันที่ร้านโนมิสุเกะมัทฉะคาเฟ่ค่ะ ก็เป็นคาเฟ่สไตล์ญี่ปุ่นน่ารักน่ารักแถวบางแสนนะคะ ร้านนี้เนี่ยก็เดินตรงเข้ามานะคะ ก็จะเห็นกลิ่นอายความเป็นญี่ปุ่น รู้สึกคิมิโมโตะมากๆเลย แล้วก็จะมีเออเมนูนะคะ เป็นเมนูมัทฉะเป็นน้ำเครื่องดื่มต่างๆ แล้วก็จะมีปลาไทยากิค่ะ ก็จะเป็นสองแบบนะ มีแป้งเป็นแป้ง original แล้วก็มีแป้งแบบโคซอง แต่เซฟแนะนำเลยว่าแป้งโคซองอร่อยมาก มาคาเฟ่ทั้งทีก็ต้องถ่ายรูปสิคะบอกเลยว่ามุมร้านนี้เนี่ยเยอะมากๆเลย แล้วก็ออกจะเป็นมุมถ่ายรูปที่เป็นแนวญี่ปุ่นนะเนาะแล้วก็เราอ่ะก็สามารถเลือกได้เลยว่าเราอยากได้มุมไหนนะคะ บอกเลยว่าในร้านเนี่ยมีหลายมุมหลายแบบหลายสไตล์ให้เราเลือกมากๆเลย แล้วก็มุมที่เขาฮิตกันเลยนะคะ ก็คือตรงแถวๆทางม้าลายค่ะ ตรงนู่นตรงที่มีคนอออยู่เยอะๆนะคะ แล้วเซฟก็ไม่พลาดที่จะถ่ายรูปเหมือนเดิมค่ะ
อุ้ยหัวฟู ตอนนี้จะมาอุ้ยมาอุ้ยมาอุ้ย โอ้ย ตอนนี้จะมาถึง เอ่อทะเลบางแสนแล้วนะคะ ว้าว เราเข้ามาจองโต๊ะไปแล้ว และโต๊ะเราก็คือตรงนี้ ไม่ได้มาบางแสนนานมาก
มาอัปเดตหาดบางแสนนะคะ แล้วก็มานั่งชิลริมทะเลพักระหว่างวันแป๊บนึงเซว่าตั้งแต่ที่เขาทำบางแสนใหม่รู้สึกมันน่าเดินขึ้นกว่าเดิมเยอะเลย แต่ก็ยังมีร้านขายของก็ร้านขายอาหารให้เราเลือกเยอะเหมือนเดิมเลยนะคะ มีโต๊ะแล้วมีเสบียงแล้วทีนี้ก็ถึงเวลาที่เราจะพักจริงๆสักทีค่ะ วันที่เซฟไปนะคะก็บางช่วงเนี่ยเหมือนฝนจะตกนะคะฟ้าก็จะครึ้มๆหน่อยส่วนบางช่วงก็อยู่ดีแดดก็ออกลงมาแบบฟ้าเปิดโล่งมากค่ะ ต่อมานะคะก็มาแวบที่แหลมแท่นค่ะก็ลงมาเดินดูบรรยากาศนิดหน่อยนะคะ แล้วเราก็แวบมาดูหมา เฮ้ย มาดูลิงที่เขาสามมุขค่ะ อ๋อแล้วเซฟอะก็เคยได้ยินมาอย่างหนึ่งเขาบอกว่าลิงอะไม่ได้ชอบกินกล้วยอะไรขนาดนั้นแต่ว่าความจริงแล้วอะลิงชอบกินถั่ว ต่อมานะคะเรามาอยู่กันที่ศาลเจ้านาจาค่ะบอกเลยว่าสวยแล้วก็อลังการมากๆเลย ภายในอาคารนะคะมีเทพองค์ต่างๆเยอะมากเลยค่ะ แต่เขาห้ามถ่ายรูปนะคะเซเลยเก็บบรรยากาศข้างในมาให้ดูไม่ได้เซเลยเก็บเป็นบรรยากาศรอบๆมาแทนนะคะ แล้วอย่างที่ทุกคนเห็นน่ะ ทุกคนสงสัยเหมือนเซฟไหมว่ามังกรน่ะมันมีเยอะมากๆเลย แล้วสรุปว่าทั้งหมดเนี่ยมันมีกี่ตัว เซฟเนี่ยก็ไป search หามานะ เขาบอกว่าทั้งหมดเนี่ยมันมีอยู่ที่ สองพันแปดร้อยสี่สิบ ตัว เซฟนี่ก็อึ้งไปเลยแต่มังกรเยอะจริงๆ แล้วก็รายละเอียดศิลปะต่างๆนะคะ สวยมากๆต้องมาให้ได้เลยนะ สำหรับใครนะคะที่ผ่านไปผ่านมาเส้นทางนี้ก็อย่าลืมแวะเลยที่สะพานปลาอ่างศิลาค่ะสำหรับสะพานปลาอ่างศิลานะคะ ก็เป็นตลาดนึงค่ะที่ลงไปในน้ำเลย แล้วก็มีทั้งของกินของช็อปต่างๆนะคะ ทั้งเป็นของสดหรือว่าจะเป็นของแห้งของฝากมีหมดเลย ทุกคนก็มาแวะซื้อกันขากลับได้ค่ะ ตอนนี้เซฟก็กำลังเดินทางไปที่สุดท้ายของทริปนี้แล้วค่ะ ก็คือที่คาเฟ่ออนสะพานนะคะ แต่เซฟเนี่ยแอบเสียดายตรงที่ว่าเซฟไปถึงเนี่ยฟ้าดันมืดพอดี แต่เซฟแนะนำว่าถ้าใครเนี่ยมาเร็วหน่อยได้ก็มาตอนที่แบบเออยังมีแสงอยู่เนาะจะได้ถ่ายรูปสวยๆ เซฟถ่ายรูปมาก็คือแบบ feel แบบมืดๆสลัวๆนิดนึง แต่บรรยากาศก็ดูโอเคนะถ้ามาตอนสว่าง นี่ก็จะมีเค้กมีอะไรน้ำใดๆนะคะ ก็ไปเลือกได้เลยเป็นคาเฟ่หนึ่งที่น่ารักมากๆ มีเปลนอนยื่นไปกลางน้ำแล้วก็บรรยากาศชิลมากเลยค่ะทุกคน สำหรับวันนี้ก็ขอจบคลิปไว้เพียงเท่านี้นะคะ เดี๋ยวเซฟเนี่ยเดินทางกลับบ้านแล้ว แล้วก็ถ้าใครเนี่ยถูกใจที่ไหนหรือว่าไงก็มาตามกันได้นะ ใครที่ชอบก็ฝากกดไลค์กด ซับสไครบ์ เซฟไว้ด้วยนะ